คณิต ดอท เน็ต เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
อ้าววงกลมวงกลม เอ่อรายละเอียดที่บอกว่าตัวนั้นคือรัศมีเส้นรอบวงก็จะพูดไปเรื่อยๆพร้อมกับที่อธิบายเนี่ยนะเราจะไม่พูดแยกนะ มาถึงก็ทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมเลย วงกลมเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนจะไปเรียนรายละเอียดชื่อของมันนะ ถ้านำวงกลมวงนี้นะไปเขียนลงบนระนาบแกน x แกน y เนี่ยม สี่ เขาจะเรียนชื่อของมัน ว่ามันชื่ออะไร ซึ่งเราก็รับรู้ไปแล้ว รับรู้ไปแล้วนะว่ามันจะชื่อ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับรัศมีกำลังสองอ่ะ ครูพูดให้ฟังไปนิดนึงแล้ว แต่มันจะมีรายละเอียดอีกเยอะ อ้าวคราวนี้เรามาพูดถึงทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมกันก่อน ทฤษฎีแรกบอก มุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศาหรือหนึ่งมุมฉาก คำว่ามุมในครึ่งวงกลมก็ เนี่ยอย่างเช่นเงี้ยอันเนี้ยครึ่งวงกลม แสดงว่าเส้นนี้คือเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นนี้เนี่ยเขาเรียกเส้นผ่านศูนย์กลางหรือผ่าศูนย์กลางก็ได้ จะผ่าก็ได้ผ่านก็ได้ นะครับ พอใส่จุดเข้าไปจุดศูนย์กลาง ก็คือรัศมีใช่ไหมความยาวมันจะเท่ากับสองเท่าของรัศมี สอง อาร์ นั่นเอง อ้าว คราวนี้มุมในครึ่งวงกลมเป็นยังไง คำว่ามุมในครึ่งวงกลมก็คือลากจากจุดปลายของเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย ไปที่เส้นรอบวง จุดไหนก็ได้ จุดไหนก็ได้ ลากไปปุ๊บทุก ทุกมุมจะเป็นมุมฉากหมด เนี่ย นักเรียนจะลากมาตรงนี้เนี่ยลากมาตรงนี้มุมน้อยๆนี่ก็เป็นมุมฉากเนี่ยตรงเนี้ย ลากไปตรงนี้ก็เป็นมุมฉากฉากกันหมดเลย อ่าคราวนี้ฉากกันหมดเลยเนี่ยทำยังไงอันนี้พิสูจน์ได้ นะเป็นทฤษฎีที่พิสูจน์ได้ แล้วทฤษฎีต่อๆไปเนี่ยจะใช้การวัด วาดรูปและวัดดู นะ อ้าวสำหรับอันนี้พิสูจน์ได้นักเรียนเนี่ยลากเส้นจาก จุดยอดมุมฉากเนี่ยคาดว่าเป็นมุมฉากนะตอนนี้เราจะพิสูจน์ว่ามันเป็นมุมฉากนะครับ เราคาดว่ามันเป็นมุมฉากเนี่ย จะพิสูจน์ว่ามันเป็นมุมฉากก็ลากมาที่จุดศูนย์กลางอีกเนี่ยนี่ก็คือรัศมีใช่ไหม เส้นนี้คือรัศมี อ้าวตั้งชื่อเล่นมาเลย A B C นี่น้อง O เนี่ย จุดศูนย์กลางก็ชอบชื่อน้อง O นะ ชื่ออะไรก็ได้จริงๆอ่ะ อ้าว พอได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนักเรียนดูนะครับ เราจะพิสูจน์ว่า มุม C เนี่ยมุมใหญ่เนี่ย เอ ซี บี เนี่ย คือเราจะพิสูจน์ว่ามุม A C B เนี่ยตอบเก้าสิบองศา จะพิสูจน์ตัวนี้ จะแสดงให้ดูว่ามันตอบเก้าสิบจริง อ้าวทำยังไงดูนะ นักเรียนดูใน ดูในสามเหลี่ยม เอ โอ ซี สามเหลี่ยม เอ โอ ซี เป็นสามเหลี่ยมอะไรนักเรียน เป็นสามเหลี่ยมหน้าจัว ไม่จำเป็นต้องเท่าอาจจะเท่าได้ อาจจะเท่าได้ถ้าเกิดด้านนี้ไปเท่ากับรัศมีอีกใช่ไหมเราสามารถวาดได้ แต่ที่แน่ๆหน้าจั่วใช่ไหม หน้าจั่วพอเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมนี้มุมยอด ก็มุมที่ฐานย่อมเป็นไงกัน เออเท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า มุม โอ เอ ซี เท่ากับมุม โอ ซี เอ เพราะเป็นมุมที่ฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เท่ากันนะ อ้าวพอเท่ากันเสร็จเรียบร้อยดูต่อไป ให้ไปดูที่ ดูในสามเหลี่ยม บี โอ ซี บี โอ ซี ลูก สามเหลี่ยม บี โอ ซี ในสามเหลี่ยม บี โอ ซี เนี่ย ถามว่าเป็นสามเหลี่ยมอะไร บี โอ ซี อ่ะ เออน่าจั่วอีกเนี่ยเท่ากันอีกอะใช่ไหมเนี่ย เท่าอีกแล้ว ด้านนี้เท่ากับด้านนี้เพราะเป็นรัศมีใช่ไหม เมื่อเป็นรัศมีมุมที่ฐานก็ย่อมเท่ากัน หน้าจั่วมันเป็นหน้าจั่วก็มุมที่ฐานย่อมเท่ากัน อ้าวเราก็ได้อะไรเลย ก็ได้มุม O โอ บี ซี เท่ากับมุม โอ ซี บี นี่ โอ ซี บี เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนักเรียนดู เสร็จแล้วครูจับสี่มุมนี้รวมกันเลย โอ เอ ซี บวกกับ โอ ซี เอ บวกกับ โอ บี ซี บวกกับ โอ ซี บี เนี่ย จับสี่มุมนี้รวมกันเนี่ยนักเรียนเนี่ยมุมนี้มุมนี้ สองมุมนี้เท่ากันใช่ไหม มุมนี้กับมุมนี้เท่ากันเนี่ย จับสี่มุมนี้รวมกันก็กลายเป็นมุมของสามเหลี่ยมมาสิ สามเหลี่ยม เอ บี ซี ใช่ไหม ก็ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุมภายในสามเหลี่ยมตอบหนึ่งร้อยแปดสิบอะ เสร็จเรียบร้อย ไม่อยากเขียนแล้วไอ้ตัวเนี้ยไม่อยากเขียนนะ เบื่อหน้ามันเนี่ย เบื่อหน้าหมอนี่นะไม่อยากเขียนนะ ไม่อยากเขียนครูก็เขียนใหม่เป็นสองเท่า โอ ซี เอ ได้ไหมเบื่ออย่างนี้ได้ไหม ได้เพราะมันเป็นไงการ เออมันเท่ากันนะ ก็เขียนสองเท่าเลยเนาะ อ้าว เบื่อหน้าหมอนี่แก เบื่อหน้าหมอนี่แกก็เขียนเป็นบวกด้วย สองเท่า โอ ซี บี ทำไมอ่ะ เพราะมันเท่ากันใช่ไหม เร็วไม่คุยกันเร็วไม่คุยกันเร็ว มันเท่ากันปุ๊บก็ตอบหนึ่งร้อยแปดสิบ เสร็จเรียบร้อย มีสองเป็นตัวร่วมมาเนี่ยก็จับสองหารทั้งสองข้าง จับสองหารทั้งสองข้างก็จะได้ โอ ซี เอ บวก โอ ซี บี ก็เท่ากับเก้าสิบปะที ใช่ไหมนะ อ้าวแล้ว โอ ซี เอ โอ ซี เอ บวกกับ โอ ซี บี มันก็คือมุมนี้สิ ใช่ป่ะ ใช่เลยก็เขียนเลย เพราะฉะนั้นได้แล้วดีใจเหลือเกินเนี่ย ได้เก้าสิบจริงๆ เขาก็เลยสรุปเลย เพราะเขียนไปยังไงยังไงก็ตามเนี่ยนักเรียน ในรูปนี่นะ จะเขียนไปตรงไหนมันก็กลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วสองรูปเสมอเนี่ย เนี่ย เขียนมาซีกนี้เนี่ย แล้วลากนี่ปุ๊บมันก็กลายเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วสองรูปนี่นี่นี่เท่ากับนี้ใช่ไหม มุมนี้ก็เป็นมุมฉาก สรุปแล้วเป็นมุมฉากแน่ๆนะ เป็นมุมฉากแน่ๆมุมในครึ่งวงกลม นะ เอาละเรียบร้อยเข้าใจนะ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยครูจะใช้ ข้อสอบแข่งขันสมาคมเป็นตัวอย่างให้เลย
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ข้อสอบแข่งขันนะข้อหนึ่ง จากรูปส่วนโค้ง ซี เอ ดี เป็นครึ่งวงกลม ส่วนของเส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี เนี่ย โจทย์บอกนะ เอ บี เนี่ยตั้งฉากกับ ซี ดี ดูรูปไปด้วยนะ ตั้งฉากกัน ถ้า บี ซี ยาวสามหน่วยเนี่ยตรงนี้ยาวสามหน่วย ต่อไป บี ดี ยาวสี่หน่วย โจทย์ถามว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี เนี่ยยาวเท่ากับข้อใดต่อไปนี้นี่ ยาวเท่ากับข้อใดแล้ว สามสี่ห้ามั้ง <laughs> เดาเลยสามสี่ห้ามั้งว่างั้น ใช่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่นะคนละเรื่องเลยนะ อ้าว จะหาด้าน เอ บี เนี่ยเนี่ยด้าน เอ บี แล้วครูก็หยิบข้อนี้มาไว้เรื่องนี้ด้วยก็คงต้องใช้มุมในครึ่งวงกลมแน่ๆจริงไหม ถ้าเป็นข้อสอบเธอไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรอ่ะใช่ไหมเพราะมันปนทั่วไปหมด อันนี้ครูลองคิดแล้วเออมันใช้มุมในครึ่งวงกลมเนี่ยก็เลยมาใส่ไว้ที่นี่ ถ้าเธอไปสอบจริงเธอไม่รู้ว่าจะใช้อะไรก็ไม่รู้ต้องนั่งลองผิดลองถูก อ้าวลากเลยเนี่ย ลาก ซี เอ ปุ๊บอ้าวเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเลยนี่นักเรียน ใช่ไหม รู้ด้านนี้อ้าวไม่รู้ด้านนี้ <laughs> ใช่ไหม จะหาด้าน เอ บี อะเนาะไม่รู้อะ อ้าวลากนี้อีก นี่ A มาดีอ้าวก็มุมฉากเงี้ย จะหาด้านนี้ด้านนี้ไม่รู้ด้านนี้ยาวสี่อ้าวแล้วมันจะได้ไงเนี่ย อ๋อแต่แต่เรารู้ว่า เนี่ยถ้าเรารู้ว่ามุมนี้มุมฉากมุมในครึ่งวงกลมไง พอเรารู้ว่ามุมนี้มุมฉากปุ๊บเราก็รู้ความสัมพันธ์อีกด้านนี้ยกกำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองปีทาโกรัสบอกด้านนี้ก็กำลังสองใช่ป่ะเนี่ยเห็นไหม ก็รู้กันใหญ่เลยเนาะ อ้าวเพราะฉะนั้นนักเรียนรู้ความสัมพันธ์เขียนไว้เลยนะ เรารู้เลย เอ ซี กำลังสอง บวกด้วย เอ ดี เนี่ยนักเรียนเขียนแค่นี้นะเขาเรียกความยาวของเส้นส่วนของเส้นตรงแล้วนะ เธอไม่ต้องไปใส่ขีดอย่างนี้นะ เนี่ยใส่ขีดอย่างนี้มันอ่านว่าส่วนของเส้นตรง มันไม่ใช่ความยาว เขียนอย่างเงี้ย แปลว่าความยาวแล้วนะครับนี่นี่เรียนมาจากมหนึ่งแล้วนะ เอ ดี กำลังสองเลยลูก เอ ดี กำลังสอง เอ ดี กำลังสองก็ เท่ากับ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็รวมกันได้เจ็ด เจ็ดกำลังสอง เจ็ด เจ็ดก็สี่สิบเก้า นี่เก็บไว้เลยสมการที่หนึ่งเก็บไว้ก่อน ได้ความสัมพันธ์แล้ว ต่อไป ไปดูในสามเหลี่ยมทางด้านซ้ายเนี่ย สามเหลี่ยมทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายนะ ทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะได้ เอ บี กำลังสองเท่ากับเท่ากับอะไรตอบสิ ก็ เอ ซี กำลังสองลบด้วย ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งก็สามยกกำลังสองได้เก้า ต่อไปมาดูข้างนี้บ้างทางด้านขวาบ้าง เอ บี กำลังสองอีกแล้ว เอ บี กำลังสองเท่ากับอะไรครับ ก็เท่ากับ เอ ดี กำลังสอง ลบสี่กำลังสองก็ได้สิบหก เอานักเรียน ต่างก็เท่ากับ เอ บี กำลังสองอ่ะก็จับมันทำไมกันเลย เท่ากันเนี่ยใช่ไหมจับมันเท่ากันใช้สมบัติการถ่ายทอดลูก อย่างนี้เขาเรียกสมบัติการถ่ายทอดนะ ก็จะได้ เอ ซี กำลังสองลบเก้า เท่ากับ เอ ดี กำลังสองลบสิบหก เสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็จัดใหม่ จัดใหม่มาข้างนี้ก็เป็น เอ ซี กำลังสอง ลบ เอ ดี กำลังสองเท่ากับเก้ามาบวก เก้ามาบวกได้อะไรนะ ลบเจ็ดเออได้ลบเจ็ด อ้าวก็เป็นสมการที่สอง เออ นี่นักเรียนก็เหมือนกับ นี่ตัวแปรก็เหมือนกับสมการที่หนึ่งเลยเห็นไหม สองตัวนะสองตัวนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็แก้ระบบสมการ เนี่ยเรียนมาแล้วเนาะการแก้ระบบสมการนำมาใช้ได้เลย ทำยังไงครับ จับรวมกันเทอมนี้ก็หมดไปถูกไหม ข้างนี้ก็ได้สองเท่า ก็ได้สองเท่า เอ ซี กำลังสอง ตรงนี้ ลบเจ็ด สี่สิบเก้าลบเจ็ดก็เหลือสี่สิบ สี่สิบสอง จับบวกกันนะ จับบวกกันนะใช่ไหม เราจับบวกกันนะก็เหลือสี่สิบสองนี่ นะ อ้าวพอได้สี่สิบสองก็นำสองไปหารเลย สองไปหารก็ได้ เอ ซี กำลังสองตอบอะไรครับ ยี่สิบเอ็ด เอานักเรียนได้ เอ ซี กำลังสองนักเรียนก็ยิ้มเลยนี่ไง เนี่ยต้องการ เอ ซี กำลังสองก็จะได้ เอ บี แล้ว เพราะฉะนั้นสมการนี้ใช้ได้แล้วใช่ไหม แทนค่าลงไปเลย เอ บี กำลังสองเท่ากับ ยี่สิบเอ็ดลบด้วยเลขเก้าเนี่ยลบด้วยเลขเก้า แล้วก็ตอบเท่าไหร่ครับยี่สิบเอ็ดลบเก้า สิบสอง เพราะฉะนั้น เอ บี ตัวเดียวก็ตอบ จริงๆมันต้องตอบบวกหรือลบแต่ เอ บี มันเป็นด้านก็ตอบเฉพาะค่าบวกใช่ไหม ก็ได้ square root สิบสอง square root สิบสองนี่ก็สี่ สาม สี่ สาม สี่ก็ถอด square root ได้สอง square root สาม นี่ สรุปแล้ว เอ บี ก็ยาวสอง square root สามหน่วย เห็นไหมนักเรียนต้องใช้กำลังภายในสูง เนื้อ พีทาโกรัสในมสองก็ลืมไม่ได้นะ การถอด square root ก็ลืมไม่ได้นะ ต้องใช้ สรุปแล้วก็ตอบกอไก่ นะ ความรู้เดิม ไม่มีสิทธิ์ลืมนะต้องนำมาใช้หมด ดูข้อสอง ข้อสองต้องการเขียนวงกลมให้จุดมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พื้นที่ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร ทั้งสี่จุดอยู่บนเส้นรอบวง จะต้องสร้างวงกลมให้มีรัศมียาวกี่เซนติเมตร <laughs> รัศมียาวกี่เซนติเมตรญาติพี่น้อง อืม โอ้ให้ตัวเลขมาเยอะหมดเนี่ย นะ อ้าว วิธีคิดข้อนี้นักเรียนต้องใช้ความรู้พื้นฐานอีกแล้ว ความรู้พื้นฐานคือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีเส้นทแยงมุมสองเส้น แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันใช่ไหม และทำไมด้วยตั้งฉากกัน ตั้งฉากกันนะ สี่เหลี่ยมที่ตั้งฉากกันเนี่ยเส้นทแยงมุมตั้งฉากกันนะมีสามแบบมีอะไรบ้าง จัตุรัส ขนมเปียกปูนรูปว่าว รูปว่าวนะมีสามอย่างเท่านั้นที่เส้นทแยงมุมตั้งฉากกันแน่ๆอ้าว จัตุรัส พอเรารู้ปุ๊บก็เขียนวงกลมเลยเนี่ยกลมๆเนาะ อ้าว สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่ มุมทุกมุม มุมทุกมุมอยู่บนเส้นรอบวง ลากเส้นทแยงมุมปุ๊บ แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันใช่ไหม แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันมันก็แล้วมันยาวเท่ากันด้วยอ่ะ สรุปแล้ว เส้นทแยงมุมสองเส้นนี้ยาวเท่ากันนะ สรุปแล้วมันก็เป็นรัศมีอะทีใช่ไหมเนี่ย ถ้าต่อมาปุ๊บก็กลายเป็น ต่อมาตลอดเนี่ย เออเส้นผ่าศูนย์กลางอะสิ เอาก็มุมนี้ก็มุมฉากอะสิ เห็นไหม ใช่ไหมล่ะซึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็มุมฉากอยู่แล้วจริงไหม เออ เห็นไหมก็เป็นมุมในครึ่งวงกลมถูกไหม มุมในครึ่งวงกลมอ้าวคราวนี้เขาบอกว่ารัศมีจะยาวเท่าไหร่อ่ะนักเรียนทำไงอ่ะ รัศมียาวเท่าไหร่นักเรียนก็ทำเงี้ย นักเรียนก็หาเส้นทะแยงมุมนี้ก่อนเลยเนี่ยคือเส้นผ่าศูนย์กลางใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ เส้นผ่าศูนย์กลางก็เท่ากับด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสองถูกไหม นะด้านนี้กำลังสองบวกด้านนี้กำลังสอง อ้าวเส้นผ่าศูนย์กลางมันคือ สอง อาร์ เนี่ยนี่ R นี่ก็ R ก็ สอง อาร์ ถูกไหม ก็ได้ สอง อาร์ ทั้งหมดกำลังสอง คือด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองรวมกัน ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองรวมกันเนี่ย ก็คือสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ป่ะนะ เออมาจากไหนอะสี่ร้อยสี่สิบเอ็ดอะ นี่ไง นี่ไงพื้นที่อะพื้นที่มันแปลว่าด้านคูณด้านน่ะใช่ไหมล่ะ ก็คือด้านกำลังสองนั่นเองอะเห็นไหม นี่นะ ทันไหมทันไหมด้านกำลังสองบวกด้านกำลังสองก็สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดอะสิโจทย์กำหนดมาแล้ว อ้าวเรียบร้อยก็ตอบเท่าไหร่ครับ อ้าวก็จะได้เท่ากับ แปดร้อยเท่าไหร่นะ แปดสิบสอง แปดร้อยแปดสิบสองข้างนี้ได้เท่าไหร่เนี่ย ได้ สอง อาร์ ยกกำลังสองก็คือเท่าไหร่ สี่ อาร์ กำลังสอง สี่คูณอยู่ก็ลงมาหารดิใช่ไหม ลงมาหารก็ได้ r กำลังสองเท่ากับ แปดร้อยแปดสิบสองส่วนสี่ ถามรัศมีตัวเดียวอะ ก็ไม่ตอบลบใช่ไหมเพราะเป็นความยาวของรัศมี ก็ square root แปดร้อยแปดสิบสอง square root สี่ก็ตอบสอง นี่เรียบร้อยแล้ว เอานี่เห็นเห็นเลยนี่คอควาย ใช่ไหม รัศมีก็ตอบข้อคอควาย นะจะงงตรงนี้นะเนี่ย ถ้าใครงงตรงนี้ก็หาด้านซะก่อนว่ายาวเท่าไหร่นะ ด้านกำลังสองก็ ยี่สิบเอ็ดนั่นเองเนี่ยเห็นไหม ด้านคูณด้านนะได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยกกำลังสองก็ได้สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดเห็นไหมก็เหมือนเดิมนะครับ ไปจ้องให้เข้าใจให้ได้นะ
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ต่อไปทฤษฎีบทเกี่ยวกับวงกลมข้อที่สอง มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลม จะมีขนาดเป็นสองเท่า ของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลม ซึ่งรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน ซึ่งรองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน อ้าวเป็นยังไงดูนะ นี่ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้เขาเรียกมุมที่จุดศูนย์กลาง ตรงนี้นะมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับ ตรงนี้เป็นมุมที่เส้นรอบวง เนี่ยตั้งอยู่บนส่วนโค้ง เอ ดี เดียวกันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยขอให้ตั้งอยู่บนส่วนโค้งเดียวกันก็แล้วกัน ถ้าตั้งอยู่บนส่วนโค้งเดียวกันปุ๊บเนี่ยนะ มุมนี้ จะเป็นครึ่งหนึ่งของมุมนี้ มุมที่เส้นโค้งเนี่ยจะโตเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลาง มุมที่จุดศูนย์กลางจะโตเป็นสองเท่าของมุมที่เส้นรอบวง ถ้าเกิดมุมนี้กลาง x องศา มุมมุมที่จุดศูนย์กลางก็จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ องศา เรียบร้อย ทฤษฎีนี้ได้มาจากการวาดรูปและวัดและวัด เนี่ย มุมที่ส่วนโค้งเนี่ยจะไปตรงไหนก็ได้นะตรงนี้ก็ได้เนี่ยนักเรียน เนี่ยตรงนี้ก็ได้ ขอให้ตั้งอยู่บนส่วนโค้ง เอ ดี เดียวกัน เนี่ยจะไปตรงนี้ก็ได้เนี่ย นี่ เห็นไหม จะไปตรงนี้ก็ได้ มุมเนี้ย จะโตเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลางเสมอ ได้มาจากการวาดรูปและวัดดู นักเรียนก็ลองไปวัดจริงๆเลยนะมันจะได้จำแม่น ไปวันนี้ไปวาดวงกลมแล้วก็ ขีดมุมที่จุดศูนย์กลางหนึ่งมุมแล้วก็ขีดมุมที่เส้นรอบวงแล้วก็ใช้ไม้โปรวัดดู มันจะเป็นครึ่งหนึ่งจริงๆแล้วมุมที่จุดศูนย์กลางจะโตเป็นสองเท่าจริงๆนะมันจะจำได้แม่น ต้องไปวาดรูปนะครับ ทฤษฎีนี้ได้จากการวาดรูป
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร